นี่นะครับจุดที่นี่ครับ จุดนี้นะครับ นี่ครับน้ำน้ำถึงประมาณสัก ข้อเท้านะครับ น้ำถึงข้อเท้านะ ก็ คนลงไปสักประมาณ สิบคนนะครับ ตรงสะพาน เนี่ยครับก็ เขาเรียกว่าเป็นสะพานปลานะครับ นะครับตรงเด็ก เด็กชมพูนี่ลงไปนั่งเลยนะ โอ้ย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 โดนเนี่ยครับโดนปลาตรงนี้ดิ้นมานะครับ ก็ลงไปสัก ต่อคิวลงไปสักสิบคนก็น่าจะดีนะครับ มากกว่านั้นก็เยอะเกิน แล้วก็ รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นที่ปีนี้นะครับ โอ้ปลาตัว อวบอ้วน นี่นะครับปลา อิ่มหมีพีมันเลยนะ นี่นะครับก็ ตัวใหญ่มากๆเลย ตรงนั้นก็มีเรือนะครับ เรือกำลังมา นี่ นะครับนี่ก็ทีมงานของเรานะครับ กำลังตักอาหารเลี้ยงปลาอยู่นะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้คน เยอะขึ้นนะครับ เมื่อกี้นับได้สิบตอนนี้ก็สิบห้า นะฮะ เด็กเด็กเสื้อชมพูติดใจนะครับ นี่นกนกตื่นตกใจนะครับ นะครับรู้สึก คนจะเยอะอยู่นะครับ นู่นครับทีมงานเราไปถึงตรงนู้นแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับเราก็จะ ไปแล้วนะครับ นี่ก็น้ำประมาณสักข้อเท้านะครับ ให้คน เขาสวดมาก่อนนะ นะครับเรามารู้สึกกับอารมณ์ นี่นะครับ มีปลา ตอดเท้านิดนึงนะครับ ปลาตอดเท้านิดนึง แล้วจะรู้สึกถึง การสั่นไหวนะครับ เท้าสั่นไหวนะครับโอ้โหนี่ ปลามันตีน้ำมานะ เนี่ยครับก็เดินไปด้วยความ
มาลูกกลับมา
ระมัดระวังนะฮะ
ค่อยๆลงนะระวังเหยียบปลาลูก ค่อยๆลง ลงมาลงมาลงมา
นี่นะครับโอ้โหโดน โดนปลาตอดนะครับ นี่ก็ปลาตะเพียน นี่ โอ้โหเหมือน เยอะแยะมากมายนะครับ นี่โอ้โหนี่อารมณ์ อารมณ์ตอดเท้านะครับโอ้กระเด็น
เออเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว
นี่นะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้อาหารปลาบ้างนะครับ นี่ครับ กำกำ โอ้โห นี่มันมาจักรจีเลยนะครับ จักรจี
ตอดเท้า
นี่ นะครับโอ้เด็กเด็กท่าทางชอบมากเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยระวังครับระวัง ระวังร่วง นี่ครับ
เล่นปลาเล่นปลา
นี่ นี่ครับ อยู่ตรงเท้า มาใหญ่เลยครับ ทุกรุนแรง ตอนนี้ก็กลัวอย่างเดียวครับกลัวกล้องจะร่วงลงไปนะครับ ต้องใช้นิ้วล็อกไว้
ดูเท้าเรา ปลา
เนี่ยครับเราจะใช้เท้าเราเป็นเหยื่อล่อนะครับ
เหนียวมาก
นี่
ปลาปลาว่ายอยู่บนเท้า
นี่
กระโดด
นี่แหละครับดูคนนะครับโอ้โห
ตัวใหญ่มันพยายามโผล่เข้ามาโอ้ยมาแล้ว อุ้ยแสดงว่ามันสูงขึ้นนะเนี่ยน้ำอ่ะดูดิ
เออรู้สึกว่า ตอนแรกนะครับน้ำจะอยู่ที่ข้อเท้านะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้น้ำ น้ำจะสูงจากข้อเท้าไปสักประมาณเอ่อ
ปลาสวายเลยขึ้นมาได้เลย
นี่ สูงขึ้นมาสักสิบเซนนะครับ เนี่ยสวายสวาย
แล้วถ้าสวายมันไอ้นั่นงับเราอ่ะ จะเจ็บไหม
นี่ นะครับ ก็ รู้สึกว่า ถ้าถ้าอยู่บนสะพานนี่ปลามันจะไม่สะดิดสะดิ้งนะครับต้องไปตรงนู้นครับตรงนู้นเดี๋ยวมันจะสะบัดนะครับ เทไปเลย
เหรอ
เออเทไปเลยเออ
จับปลาได้ไหม
ได้
อ้าอ้า โอ้ยกระเด็นโอ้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 มีเกยมาตรงนี้ด้วย อืม มาให้ตรงนี้ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาด้วย รองเท้าเรา นี่ โอ้ รุนแรง โอ้ย
นี่นี่ นี่มันไม่ได้กัดพ่อเหยียบได้เลยมั้ยเหยียบสิ
มีมีตัวใหญ่ด้วย ปลา
เหยียบพื้นนี่
หวายโอ้ย จักรจี จักรจีอ่ะเหรอ เปียกแล้วค่ะกางเกง เราก็เดิน ฝ่าดง เดินฝ่าดง ปลา เอาอาหารวางให้ปลาสิลูก หมดแล้วอาหารปลาหมด